While I was on my way back here, I believe I had a flash of brilliance.
อ้าว ยังอยู่กันอีก เหรอเด็กๆดูเหมือนว่าเราต้องรีบทำอะไรสักอย่างให้มันเร็วกว่านี้
A legend in his own mind.
แน่นอนไอ้หนูโอ้ย
Ow!
Ah, there it is.
ดูนั่น สิ
It looks like it's in Parkville. That's a town near the mountains north of here.
มันเหมือนจะเป็น อะไรสักอย่างที่กำลังปิ๊บๆอยู่บนหน้าจอ
Yes,
ใช่
but I can't pinpoint the exact location.
นั่นคือเป้า หมายของเราที่ต้องไปเอาไอ้ปิ๊บๆ นั่น
The power signature was particularly hard to find.
มันมีพลังงานบาง อย่างที่สูงมากๆอยู่ตรงนั้น
It must be well hidden and shielded.
คิดว่าต้องมีพวกบางอย่างเก็บไป
What's that all about?
นั่นอะไรอ่ะ
It's nothing.
อ้าวชิบหายแล้ว
The plumbers are requesting an account of our progress.
ฐานช่องประปานี่มี
Don't let us stop you.
บางอย่างที่ เตือนถึงความอันตราย
Radio's right there.
I must report in person.
และเหมือนว่าจะร้องอยู่นะ ใช่
My contact is meeting me shortly at the underground entrance below.
เฮ้ย เฮียจอยหล่น โอ้แบบหนึ่งคน ภาคกูจอยหล่น
I cannot discuss important matters on an unencrypted channel.
ฉันไม่แน่ใจแล้วนะ ว่ามันจะเกิดอะไร ร้ายแรงมากแค่ไหนแต่พวกนายต้องไป เกิน
You should go to Parkville as quickly as possible,
แล้วก็รีบๆหน่อย มันอาจจะเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้แต่ก็
all three of you. If you split up and search, you'll have a better chance of finding the object quickly.
เราต้องค้นหาแล้วก็ค้น เก็บ
Now,
มันมาตามเป้าหมายเดี๋ยวนี้
if you'll excuse me.
ถ้าพวกนายฟัง
Okay,
ฉันโอเค
here's our chance. You two stay here and see what you can find in the computer.
ไอ้อ้วนนั่นรู้สึกเพื่อ พร่ำ เพื่ออะไรสักอย่าง
I'll take care of this one on my own.
แล้วพ วกนายใครเก่งคอมพิวเตอร์ก็แฮกซะ ใครเก่งไม่รู้แต่ที่รู้เบนไม่เก่ง อุ้ย
Xenocytes are what the hybrid
ซีโรไซ พวกไฮบริดเอเลี่ยนมาแล้ว โอ้ยอย่ามาก่อหน้ากูอย่ามาก่อหน้ากูอย่ามาก่อหน้ากู โดน อีต่อยต่อยต่อยไม่รู้ต่อยเพื่ออะไรแต่ต่อยไปก่อน ปูด ปูด อุ้ย อย่ามาก่อหน้ากูไอ้พวก facehugger ในเอเลี่ยน ล่วงให้หมด เติมเลือดเติมเลือด โอ้โห จะมีทุกจอมหญ้าเลยไงเนี่ยฮะ เดินมาปุ๊บก็เจอเดินมาปุ๊บก็เจอเนี่ยมา ง่ายเทวะ โอ้โห โอ้โหโดนจับ เอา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  โอ้มือของลิงเว้ยเดี๋ยว
These DNAliens are armed with the devices they use to cut circuit patterns for hybrid.
โอ้โห ไอพวกดีเอ็นเอเลี่ยน คือคนที่โดนสิงไปแล้ว โดนกูหน่อยเป็นไงล่ะอ่ะมาแล้วถ้า สไปเดอร์บังกี เข้าได้วะโอเคเข้าไม่ได้ คืนล่างครับ เดี๋ยวเล่นท่าให้ดู มาละ เอา เจอ ถ้าสไปเดอร์มังกี้ใช้ยากหน่อยเพราะมันต้องประชิดตัว จับตัวไหนได้ไม่รู้จับไว้ก่อน คืนล่าง เอ๋
If only you could change into a fast red alien form that could fly.
If only you could change into a fast red alien form that could fly.
แม่งไอ้ใช้เจ็ตเล เอาเจ็ตเลไว้ สงสัย
If only you could change into a fast red alien form that could fly.
แค่ ตรงเนี้ยว่ายน้ำไม่ได้ แต่ยิงเจเลว่ายน้ำได้นะ เออ อย่าไอ้พวกเตี้ย ไอ้พวกปลาหมึก เออโดน หวด เออจี เอากูก็เก็บมาแล้วใช่ไหมวะแล้วทำไมมันขึ้นไปให้เก็บอีกวะ เออขึ้น เฮ้ยเออเอ้ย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 อย่าตกอย่าตกโอเคไม่ตก ขึ้นล่าง เจ้ย อุ้ยดีนะหลบทันเออ ไอ้พวกนี้มันแพ้ไฟ โอ้ยเกือบตีหัวกูเหรอตีหัวกูเหรอเพื่อน เจอ ได้ละตีหัวฉันไม่ได้หรอกนะเพราะฉันคือ Swamp Fire ไงล่ะ พืชที่เหม็นที่สุดแล้วก็อมตะด้วย เพราะแม่งโคตรเท่เย้ย เออ อะ โอ้โหมึงขัดท่ากู กูจะเทเออยู่แล้ว หลบดิเออ ตูม เออโดดซะเฮ้ยตัวไหลไปดูแล้ว ไหลไปกับพื้น โอ้โหเฮ้ย เออ ดีดนิ้วเออเรียบร้อย หมดวงครับ เฮ้ยเจ้า แม่งมาอีกแล้ว ไม่มีใครกันหนามที่โผล่มาจากพื้นด้วยท่าดีหรอกได้หรอกนะ โอ้ย เออรู้จักบอล กำลังจะใส่ท่าเลยไม่ต้องละ ขึ้นล่างแล้วก็วิ่งต่อเย้ย โอสี่เหลี่ยมเออ ดึงมาเตะแอแอโอ้ยอาย โอ้ย ไอพวกเอเลี่ยน ต่างดาว ซึ่งกูก็เป็นเอเลี่ยนอุ้ยหลบเกือบโดน และแน่นอน ฉันเป็นเอเลี่ยนแล้วฉันก็ต้องเป็นพระเอกด้วยเออเออ เออเออ โอ้ยเฮีย ไอ้แม่งเลยโอ้ย ต่อยเติมพลังไม่ใช่หรอก ชึบ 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 โอ้โหมาอีก อ่ะดูสิ ว้าย เกกะ เกกะ เอออ่ะอ่ะอ้าว
Have an ice day.
วู้ วู้ โอ้อ้ออ้อ ซิมหน้าแม่งเลย เวน เดี๋ยว
D and alien soldiers don't need weapons.
อันนี้มันไม่มีอาวุธ แต่มันพ่นอ้วกใส่เราได้แล้วก็ทำให้เราหนืด ซึ่งไม่โอเคอะไรก็แล้วแต่ที่ทำร้ายเราได้ไม่โอเคทุกอย่างครับ โอ้ อย่าเกะกะดิ โอ้แต่เลือด ไม่มีสีเขียวๆเลยเหรอวะ อุ้ยแต่มีสีแดงๆนะ โอ้หลบก่อนหลบก่อน อุ้ยไอ้ใหญ่แม่งพ่นละ อุ้ย เก็บไปพวกนี้ก่อน ไอ้ดีว่ายเกือบ ว้า ว้าว้า อ้ออ้ออ้อโดนลงกระทืบโดนลงกระทืบ โอ้โดน โอ้โอ้โอ้ โอ้อ้าวเฮียแม่งล่วงละ มาดิไปดิไปดิ โอ้เรียบร้อย เอาเลือดก่อน เลือดเต็มไว้ตลอดคือเรื่องดีแล้วใครมาแหกโค้งเข้าช่องนี้วะเนี่ยโอ้โห สงสัยจะหลบพวกเอเลียน ยา
Let's get this show off the road.
นี่เด้ นี่เด้ นี่เด้นี่เด้นี่เด้
That the best you can do?
นี่เด้ จากซูเปอร์แมนบอกน้องแต่พี่ไม่ใช่ เพราะพี่คือเจ็ตรี เออ เออเออเออ รู้จักเจ็ตรีไหมน้องเจ็ตรีโอ้ย เออยิงยิงยิง ไม่เห็นก็ยิงได้ อุ้ยแม่งมา อุ้ยเฮียหลบ นี่แน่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 อย่ายิง นี่แน่โดนเนาะโดนอ่ะ เออมาดีแลกกัน มาไปได้มังกี้ท่าสุดท้าย ต่อไปก็จะลงให้เจ็ดเลย มีวางกระซอได้ที่หลังเลยรอไปเลยรออีกยาว
Come into my parlor.
วู้ฮู้ พุชิเชียลิงแข็งโอ้ย โดน แกว่งหน่อยไม่มีอะไรเกาะก็แกว่งได้หลบเว้ยเออโอ้ยเกือบ โอ้ย เออหวด หวดหวด หมด เอาจริงไม่ต้องเล่นตัวอื่นเลยเล่นแค่ไอ้สวอมไฟเออร์ตัวเดียว จบเลย หลบเว้ย เนี่ยท่าเดียวหาแดกได้ โอ้ วาย ต่อยต่อยต่อย แค่ตะวันไฟเยอร์ตัวเดียวหาแดกได้ทุกด่านเลยผมบอกตรง เออ เอา หมด ไหวอ่ะ ท่าเดียวท่าเดียวหาแดกได้ทุกด่าน เออ เอาอุ้ม โอ้ย รู้จักพืชหรือเปล่าน้องๆเออ มาอยู่โลกก็ต้องรู้จักพืชนะไม่ใช่จะแดกแต่เนื้อ ไอ้พวกเอเลี่ยนแดกอะไรวะ เออไม่เคยเห็นเหมือนกันนะว่ามันกินอะไร อุ๊ย เก็บเลยเก็บดิเออ เติมเลือดเติมเลือด เติมของให้เต็ม พร้อมสำหรับการต่อสู้เข้าไว้ ขึ้นเลยครับ ขึ้นไม่ได้ครับ
Is it me?
โอเค
Or did it just get...
โอ้ โอ้ย
Maybe it is?
โอ้ ลูกขึ้นมาก็โดน ทุบตายนะ ยอดเลย สมแล้วจะเป็นพวกตัวประกอบลูกไอ้พวกกิกกี้ทั้งหลายเลย อะไรวะเนี่ย เย้ย ไม่โดนโอ้ยโดน โอ้ยโดนแล้วโอ้ยอย่าลุมช็อต เออ ข้าคือวีรบุรุษแห่งจักรวาลเลยนะ บังอาจมาลุมกระทืบข้าอย่างนี้ได้ไง กันเว้ย เออ เออโยน วีรบุรุษที่ปกป้องจักรวาล และโลกไว้ โอ้โหเฮีย อุ้ยโอ้โหไม่โดนได้ไง เออ
Sorry to cause such a
เออ
flap.
ใช้ขาเสริมพลัง เกี่ยวหน้ามันมาโลงได้ละจะเล เดี๋ยวอย่าพูดจะพูดจะพูดเกลียดรอนาน โอเค อย่าเพิ่งนะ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 เออ แล้วกูจะรีทำไมวะเนี่ยโอ้ย อ้อเดี๋ยวอาย
You need to get across to that other roof.
เออโอ้ย
Is there anything you could knock down to make a bridge?
เออ โดนหัวด้วย หาง เออโอ้ย เออ เออโอ้ย เออเกือบ เออ พังลงไป โว้ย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  ไปไงต่อวะลืม ข้างล่างวะโอเคข้างล่าง ตรงนี้ไปไม่ได้ ตัน เออ อุ้ยอ้าวโดน
Can't catch me!
ฟาด1ได้ถึง2โอ้โหทำไมไม่ อ้าว อย่าเกะกะน้อง ไปกลับไปอยู่ดาววะ กับดาวที่เย็นละเยือกของมึงไปไอ้พวกดีเอเลี่ยนทั้งหลาย วับ โอ้โหกูจะปล่อยบอลเก่งกี่แล้วไปอุ้ยไม่โดน อย่า มาแตะตัวต้อง อ่ะ วับ โดน มาดีแรกกัน ไปเดี๋ยวเมื่อกี้ขึ้นไปครับนี่ วู้ฮู้
We're in a hurry, so usually I'd say don't monkey around, but in this case...
รู้แล้วชีวิต มันจะคอยไกด์เราอยู่นะครับว่าเราต้องใช้ตัวอะไร ขึ้นไปทางไหน วู้ วู้ เย้ย อุ้ยหลบ
May the best flying red alien
เอามึงก่อนเลยโอ้ย
I only have eyes for you.
นี่แน่นี่แน่นี่แน่ อะ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนลุมว้ายว้ายหลบก่อน โอ้โหเกือบโดน ต้องรู้จักตัวพระเอกพี่หน่อยน้อง โดน หลับไปซะ โอเคจะเล่นได้ไหมท่า วิ่งยาวๆ ฮึบ ฮึบเชี่ย อ่ะ ใจคนดูท่าโหสว่าน อ้าวแล้วกูควงไปไหน โอ้ย โอ้ย ยิง
Oh, you're gonna have to be faster than that.
ยิงยิงยิงชอบยิงใช่ไหมกูยิงบ้าง เอาเลือดมา โอ้โห ไม่มีออนซิกให้เลยเหรอ มีแต่เลือดเลย เลือดเพียวๆเลยเฮ้ย แม่งเลือดเพียวๆเลยโอเค ตัวสว่าน หวด หวดแล้วก็ หัวสว่าน จีจีจี ขอเอานี้ทิ้งเข้าไป ลีกโอ้โหเฉีย วุบ รู้จักแก๊สกับไฟไม่มารวมกันเป็นโอ้ย อ้าวแข็ง ตบ ตูม กดไปเพื่ออะไร แตกกันหมดแล้ว เออดีแหละ เอามาหน่อย เจ้ย หลังแตก แล้วน้ำลายพวกดีเอเลี่ยนแม่งเป็นไอ้นี่นะติดไฟ ง่ายแต่พวกเฮียนี่เสือกไม่ชอบไฟ ไม่ชอบความร้อน โอ้ย วุ๊บ อ๋อตีกันเอง ไม่รู้นะ มันเป็นพวกไม่ชอบความร้อนแล้วก็ นั่นแหละไม่ชอบความร้อน อันนี้อะไรอะ
Everybody freeze.
ตีได้ จบ
I always wanted to say that.
ว้ายล่วง เจ้ยมองดูโดด มองทำไม โอ้โหลงมาเจอต่อ ชอบความเย็นก็พี่จัดให้น้อง
Sorry to give you the cold shoulder.
โอ้ เอกะเอกะ เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ ไข่ facehugger ทั้งหลายตีทิ้งตีทิ้ง ตีแล้วมันเสียงแบบตึ๊ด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 เนอะ อย่าดีปะตึ๊ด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  ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เปิดตัวไป เอา
Stone cold busted.
สโลทะลุ ล่าง จับลาย เห็นแล้วมันเที่ยวอ่ะขอหน่อยนะขอหน่อยนะ โอ้ ขอหน่อยนะ ทำลายทิ้ง เห็นแล้วมันไส้อ่ะท่านผู้ชม ทำลายแม่งให้หมด ติดดิวติดดิวติดดิว ขอดีขอดีก่อน
Stand the heat. Get out of the swamp.
เฮ้ย โอ้ยหลบได้ อีแล้วก็ตีทิ้งตีทิ้ง มึงรอได้กูรู้ ตายพวกเนี้ย ต้องโดนกูทำลายก่อน หมด ติดดิวติดดิวติดดิว เสียงเปิดประตูติดดิวติดดิว เดิว
You little swamp.
เออ เออติดอยู่ตรงนั้นแหละติดอยู่ตรงนั้นแหละ เออ โอ้ยกูโดนอีกแล้วคราวนี้ไม่ติดละ มา เจ็ดเรได้อีกทาละ โอเคตีเลือด เจ้ยเกือบ อันนี้ก็ต้องใช้สมาธินิดนึงโอเค เก็บโอ้ยเชี่ยล่วง ใช้สมาธิยังไงให้ล่วงวะ เก็บของให้เก็บของตกเลย มาเล่นท่าจะเลด้วย
Stuck?
เดี๋ยว
Huh. I thought you had this Omnitrix thing down cold.
ใช้ไปชิว อุ้ยเกือบร่วง โอ้ย ลอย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 ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้น แค่แหละ โอ้ย โอ้ย เดี๋ยว กิ้ว
Hello.
นี่มันเอ็กซ์เลเรต กิ้ว ตามเอ็กซ์เลเรตเอาแล้ว แล้วไปเอาค้างเหรอ อยู่ก็โดดอ้าปากอยู่กันเนี่ย เผาไปให้หมด อันนี้รังมันใช่ไหมเผาไปให้หมด จะได้ไม่ต้องเอาไปแพร่พันธุ์ได้อีก เรียบร้อย อุ๊ย
Gwen, I found the component in a hidden chamber under the fountain at City Hall.
เวน ฉันว่าฉันเจอ อะไรบางอย่าง แล้วก็ไม่รู้ทาง ไป
It looks like it's being used as a power source for a Xenocyte hatchery.
แต่ที่แน่ๆ ไอ้ขโมยนี่ มันน่าจะเป็นอะไรสักอย่างที่ทำให้พวก มัน
Pretty good one, too.
เย็น
It's freezing in here.
มันเย็นมากๆเลยนะ
According to the plans on file, you're in an unused section of the City Hall sub-basement.
โอเคฉัน ว่าฉันมีแผนอยู่นะ เดี๋ยวจะตามดู ให้ว่าต้องทำยังไงบ้าง
I hacked into their old security system. I'm looking at the room now.
มันมีพวกมันรักษาความปลอดภัยอย่างดี
You need to shut down all of those power switches on the walls with the hatchery equipment.
มากเลย เดี๋ยว จะไปชัตดาวน์ระบบให้ ปิดระบบให้
After you do that, you should be able to remove the component safely.
มี 3 ที่อ่ะ นะก็ ต้อง ดูก่อน
Be careful.
ระวังด้วย เวนไม่ทำนะแต่กูเดี๋ยวทำ หมดเลย9 วิ โอ้โห จัดการพวกซิโนไซต์ ไม่ใช่ปัญหา วิว ต่อเลย ปุ๊บปุ๊บ หมดไวดีเว้ย โอเคเวนหมดเรียบร้อย เย้ย ถล่ม หายวิ่งเร็ว ที่นี่กำลังจะถล่มแล้วเก็บ ยังไงเบน แปลงร่าง เจ็ดเล เจ็ดเร ไป บินไปเลย